สวัสดีครับ วันนี้ผมเอกเองนะครับ เรามาพบกันอีกครั้งแล้วสำหรับรายการ My Style My Credit ตอนที่ 18 กันแล้วนั่นเองนะครับ หากเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ แล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง My Way ของผมด้วยนะครับ เอาละครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงโค้ดส่วนลดในแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าเพื่อนๆเนี่ยคงจะเคยใช้โค้ดส่วนลดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่ายของ foodpanda Grab Shopee หรือ Lazada เองก็ตามนะครับผม แต่ปัญหาที่หลายๆ คนอาจจะต้องเจอก็คือว่าบางทีโค้ดส่วนลดหมด หรือไม่มีโค้ดส่วนลดที่ใช้สำหรับลดซื้อสินค้าเลยก็ตามนะครับ แต่วันนี้เนี่ยมันก็จะหมดปัญหาตรงนั้นก็คือเราสามารถมาหาโค้ดส่วนลดได้ด้วยตัวเองผ่านแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า shopback กันเอง ซึ่งหลายๆ คนเนี่ยพอพูดชื่อเนี่ยก็คงจะร้องอ๋อกันอยู่แล้วแหละ แต่ว่าถ้าสำหรับใครที่ยังไม่รู้จักครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์แนะนำไว้ข้างบนนะครับ เพราะว่าผมเคยทำคลิปวิดีโอไว้แล้วด้วยครับ แล้วหากใครเนี่ยครับสนใจที่จะสมัครในส่วนของแอป shopback นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะตัวของ QR Code ให้สำหรับการสมัครนั่นเองนะครับ เอาละครับพอเราเปิดเข้ามาในแอป shopback นะครับ มันก็จะมีตัวของ แบนเนอร์หลาย ๆ อันนะครับ ให้เราเลือก ทีนี้วันนี้เราจะไปโฟกัสหรือเน้นในส่วนของ e-voucher นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับตัวของส่วนลดเนี่ยเราจะได้มาในรูปของแบบรูปแบบเงินคืน คือหมายความว่าเราจะต้องมีการชำระเนี่ยตัวของ voucher หรือว่าคูปองเนี่ยเต็มจำนวนไปก่อน แล้วเราจะได้รับเงินคืนเนี่ยกลับมาทีหลังผ่านแอปพลิเคชัน Shop นั่นเองนะครับ ซึ่งมันอาจจะแตกต่างจากตัวของส่วนลดที่เพื่อนๆเคยใช้อยู่บ้างนะครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยก็มองว่ามันค่อนข้างยืดหยุ่นนะครับสำหรับเราในการที่เราจะได้ส่วนลดนะครับ กลับคืนมาแทนที่จะไปรอนะครับ หาส่วนลดจากตัวของแอปพลิเคชันเพียงอย่างเดียวนั่นเองนะครับเอาล่ะครับ วันนี้เราก็จะมาดูในส่วนของส่วนลดนะครับ ว่ามันมีในส่วนของค่ายไหนบ้าง ซึ่งหากเพื่อนๆดูคร่าวๆนะครับ ก็จะมีตัวของ Shopee Lazada Foodpanda แล้วก็ Grab นะครับ โดยของ foodpanda เนี่ยนะครับจะให้ตัวของเครดิตเงินคืนหรือ cashback เนี่ยคืนสูงสุดถึง 20%เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Lazada Shopee เนี่ยจะอยู่ที่ 5%แล้วก็ gogek ก็เช่นเดียวกัน ทีนี้ครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนเนี่ยครับอาจจะมองว่ามันใช้ได้เฉพาะแบบ Shopee Lazada หรือว่า Grab อะไรเงี้ย จริงๆแล้วมันสามารถใช้สำหรับในการซื้อตัวของแพ็กเกจรายเดือนครับ อย่างเช่น True Premier League นะครับ แล้วก็ wetv ได้ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะได้เงินคืนอยู่ที่ 80%แล้วก็ 6%ตามลำดับนั่นเองนะครับ โอเคครับ วันนี้ผมจะมาใช้ในส่วนของ foodpanda แล้วกันนะครับ วันนี้พอดีว่าจะสั่งอาหารกินพอดีเลยนะครับ ก็กดเข้าไปในส่วนของตัวคูปองนะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะไม่ได้ซื้อ 400 บาทนะครับ ผมจะซื้อเพียงแค่ 70 บาทเท่านั้นเอง โดยราคาเริ่มต้นนะครับ มันจะอยู่ที่ 50 บาทนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าไซส์มินิมินิสำหรับคนกินคนเดียวเนาะก็คุ้มอยู่ เหมือน 70 บาทตรงนี้ที่ผมจะซื้อครับ เราจะได้รับเงินคืนสูงสุดถึง 20%นั่นหมายความว่าเราจะได้รับเงินคืนนะครับ ตีเป็นจำนวนเงินเนี่ยก็คือ 14 บาทนั่นเองนะครับผมเราก็จะได้ส่วนลดไปละ 14 บาทนะครับผมจากการสั่งซื้อ 70 บาทนั่นเองนะครับ โอเค ผมกดซื้อแล้วกัน ตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีรายละเอียดเงื่อนไขอยู่นะครับ ผมลองอ่านดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ก่อนที่เราจะสั่งซื้อ ตรงนี้เนี่ยก็คือว่ามันไม่สามารถใช้ร่วมกับบริการ Pick Up กับ Panda Mart ได้นะครับอันอาจจะต้องอ่านดีๆ เพราะว่าแต่ละคูปองมันมีเงื่อนไขการใช้งานไม่เหมือนกันนั่นเองนะครับ โอเค ตรงนี้ก็คือเราสามารถจ่ายเงินนะครับ ค่าตัวของคูปองเนี่ยผ่านตัวของ cashback ที่อยู่ใน ShopBack เองนะครับ กับผูกด้วยกับบัตรเครดิต หรือว่าบัญชีธนาคารก็ได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยผมเลือกเป็นการใช้จ่ายผ่านบัตรเครดิตแล้วกันนะครับผม ตรงนี้ก็เราก็ รอนะครับ OTP มาเท่านั้นเอง เราก็กด OTP นะครับ ที่เราได้มาจากตัวของ SMS นั่นเองนะครับ แล้วก็กดตกลงนั่นเองนะครับ โอเค การสั่งซื้อเสร็จสมบูรณ์นะครับ ทีนี้เราจะไปดูตัวของ Voucher ยังไงนะครับ เราก็ไปดูตรงนี้เลยครับ ดู Voucher ทีนี้เวลาเราจะเอาไปใช้ครับ เราก็แค่กดคัดลอกเท่านั้นเอง พอเรากดคัดลอกเสร็จใช่ไหมครับ เราก็ไปที่แอปที่เราจะสั่งซื้อนะครับผม ตรงนี้เราจะเห็นใช่ไหมครับว่ามันจะมีตัวของ cashback เนี่ยกลับมาให้เพื่อนเลย 14 บาทนะครับ ทันทีเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยอาจจะต้องรอเวลาสักพักหนึ่งนะครับ เงินก็คือจะกลับเข้าในส่วนของในแอป แล้วก็ถอดออกมาได้อีกทีหนึ่งนะครับ โอเคงั้นเราไปที่แอป foodpanda กันดีกว่านะครับ จริงๆนะครับ ผมก็ไม่ได้เป็นสาย foodpanda ทีเดียวนะครับ เพราะจะได้เห็นว่าผมใช้หลายค่ายเลยนะครับ เราก็กดไปที่แอป foodpanda นะครับทำการสั่งซื้ออาหาร ทีนี้เนี่ยตรงนี้ผมเลือกไว้แล้วนะครับ เพื่อความรวดเร็วนะ แต่ว่า ถ้าสำหรับใครที่ยังไม่ได้เลือกใช่ไหมครับ เราก็กดเข้าไปตรงนี้ใช่ไหมครับ มันก็จะมีร้านอาหารให้เราเลือกเยอะแยะเลย มันก็จะมีโปรโมชั่นนู่นนี่นั่นนะครับ เราก็สามารถเลือกได้นะครับ แต่เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ ผมก็เลือกไว้แล้วนะครับ เราก็แค่ใส่ตรงนี้ครับ ใส่ส่วนลด กดวางแค่นั้นเองครับผม ปึ๊บนะครับมันก็ลดไปอีก 70 บาทนะครับ เหลือแค่ 14 บาทเท่านั้นเอง ทีนี้ครับหลายๆคนก็อาจจะมีคำถ้าสมมติว่าผมสั่ง 60 แล้วผมใช้โค้ดส่วนลด 70 บาทแบบนี้ที่ผมซื้อจาก ShopBack เนี่ยได้หรือเปล่าคำตอบก็คือไม่ได้นะครับ คือผมเคยลองแล้วว่ามันจะไม่ได้ เอายกตัวอย่างแล้วกันสมมติว่าผมเอาน้ำอัดลมออกใช่ไหม เนี่ยก็ ถึงแม้ว่าเงินเราจะจ่ายเยอะกว่าก็จริงใช่ไหม มันก็ใส่ไม่ได้ก็คือเราต้องมียอด 70 บาท พอหน้าสรุปรายการนะครับ ให้เรามาที่คำว่าใส่ส่วนลดนะครับ จากนั้นเราก็กดวางนะครับ โค้ดส่วนลดที่เรา คัดลอกมาจากแอป ShopBack กันเองนะครับ เพียงเท่านี้นะครับผมแล้วเราก็กดตรวจสอบการชำระเงิน นะครับ แล้วก็เลือกวิธีการชำระเงินนะครับ อันนี้ผมเลือกเป็น ในส่วนของ PayPal นะครับ กดดำเนินการต่อ โอเคครับผมเพียงเท่านี้นะครับเราก็จะได้อาหารหรือออเดอร์ที่เราต้องการแล้วนะครับผมที่เหลือเราก็เพียงแค่รอเวลาเพื่อให้พี่ๆไรเดอร์เขามาส่งอาหารให้เรานั่นเองนะครับผม สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมคิดว่าก็คงจะเป็นประโยชน์สำหรับสายช็อปนะครับไม่ว่าจะเป็นใน Shopee Lazada หรือ foodpanda หรือแม้แต่กระทั่ง Grab เองนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือไม่ต้องเสียเวลาที่จะต้องไปนั่งหาโค้ดส่วนลดด้วยตัวเองนะครับเอาละครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับและอยากจะให้ทำคลิปวิดีโอแนวไหนนะครับก็สามารถคอมเมนต์นะครับมาบอกหรือแลกเปลี่ยนกันได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง MyWay ของผมด้วยนะครับวันนี้ผมเองก็ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับแล้ว